สวัสดีทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องอดิศรแฟมิลี่ตอนนี้เกิดเรื่องอะไรกับช่างเดี่ยวนะฮะ เกิดอะไรขึ้นนะครับ ถึงขนาดติดลมแล้วนะครับ ได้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  ยางมันคือปีแท้ <laughs> ดอกยางกูมีป่ะ โอ้เล่นขี้ฝุ่นไหม คุณอ่ะ โอ้ย เบิ่งครับสร้างเดี่ยว เราคุกฝุ่นนะครับเอา เอาอย่ามาอีกเด้อมองเก้านะ <laughs> จะเอาไปทางใดบ่านี่เอา เอา อยากฟรีเลยครับพี่น้อง ฟรีขนาดเลย
อีกอีกอีก อีก อีก ได้หรือ เราต้องการสิ่งนี้
ช่างเดี่ยวสายสายฝุ่น
ได้เลย เรายัง
ฟรีแล้วฟรีอีกนะครับ อืมฝุ่นฟุก
ฟรีเด้ ยังชุดเดียว
อะไรเนาะ
มากันหน่อยครับ
อันทางใต้เนี่ยไว้เก็บทีหลังไว้ นี่เด้นี่อันทรายที่เจ้าต่อทิมไว้นี่
อ๋อครับ
เอาไว้เก็บทีหลังมันง่ายโพด
โอ้ยอย่าออกมาอย่าเพิ่งออกมาโอ้ย
ทีมงานช่างเดี่ยวนะครับ ปกติเราบ่ซอยบ่ให้ไปซอยนะเราเสียดผู้เดียวหมดนะครับ แต่วันนี้ ต้องให้ช่วยนะครับ เพราะว่าเสาหลายต้นนะครับ
โอ้มันนักงานนักเลยนะ
งานหนักเกินนะครับ ปกติเฮ็ดอยู่กกอกแล้วไปผู้เดียวนะครับบ่เอาไผเลยนะครับ
ไม่เอาใครเลยไม่ไม่ไม่ใครเลย
เออบ่บ่แบ่งไผนะครับ
เดินหน้ามาอีกลงลง
<laughs> เพราะว่าส่วนใหญ่จะเป็นงานฟรีนะครับ <laughs>
ทางลำใหม่บอก
ตั้งละ
ทางตรงบอก
นี่นี่นี่ เราเลือกทางออกได้มันจมได้นี่นะ เพราะว่ามันรถหกล้อนะมันเข้ามานะ
อืม
นี่นี่
ดิน ดินมันละอ่อนมวบลง
เรียกมานี่ไอ้นี่ เรียกมานี่มาเบิ่งนี่นี่
เบิ่งลายเบิ่งลายก่อน
ซอกนี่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  มันที่แน่นนี่นี่ หักออกมานี่นี่นี่ซึ่งนี่นี่นี่ปลายเสานี่มานี่ เออแล้วถอยมานี่ไอ้ยืนเบิ่งนี่
รถนายช่างนะครับ สายลุยนะครับ ฟรีแล้วฟรีอีกนะครับเมื่อกี้นี้
หักมาหักมาอีกหักมาอีก
ทางซ้ายทางขวาเหรอ
มานี่หักตายมานี่ท้ายมานี่
หักขวา ขวา
มามามา
เออ
มามา
ไปเลย ไปเลย อีกอีก
มามายาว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 มา โอ้โอ้พอเดี๋ยว
พอ เกือบ <laughs> กล้าบ่ถึกได้บ่บอก
หยุด
<laughs> เพิ่นจะเอ่อบันไดความสูงไม่ได้นะครับ ช่างเดี่ยว ก็เลยต้องเอารถมาเทิร์นนะครับ บ่ได้เอาบันไดยาวมา ต้องใช้บันได เอาใส่ท้ายรถกระบะนะครับขึ้นนะครับ อันนี้เพื่อที่จะ ต่อไฟเข้าบ้านตรงนี้นะครับ
ได้ไหมเดี๋ยวไปควง โวยวายทำเที่ยว
ใส่แหลกหรือเจาะเข้าไปเลยพี่ แหลกเนาะ
พลาดพลาดได้บ่ครับพลาดได้บ่
พาดใส่บ้านเอาบ่ต้องกลางบ่บ่ต้องทางออก พาด
ถึงบ่
มันบ่ถึงแล้ว เราต้องได้ผับ
มาทางนี้เดี๋ยว
อืม อันนี้นะโอเคครับ เข้าใกล้ตัวบ้านนะครับ
ถึงบ่ขึ้นมานู่นน่ะลง นี่นะมุมมุมมุมเซิงเสาเลยนะนี่ เออประมาณนี้แหละลง เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้สิไปเอา
สว่านบอก
บ่มีบ่มี
ผมให้ยืมอยู่
อ่า
มืดก็ว่างฮะ
สว่านก็ต้องได้ต่อสายไฟมานี่แล้วเนาะ ต่อไปละ
ต่อบ่ได้ต่อของผมผมมีไฟครับไร้ไฟ
อ่า ไร้ไฟนะครับ มีแต่สาย
เป็นยังเห็นงานคือโน่นนี่นั่นนี่เป็นแบบ
ผมมาเบิ่งว่ามัน แย่มันขาดมันเขิน
นี่ครับ สายไฟนะครับ ที่จะต่อเข้าบ้านนะครับ
ดึงขึ้นไปดูหามันเดี๋ยวเอาเอาเอาแหลกก่อนนะครับเดี๋ยว ขาดแกนบอกยังขาดแกนบอก
เอาง่ายๆให้ยืม บ่อยากยืมบ่
บอกบอก เดี๋ยวสักที นั่นแหละครับนั่นแหละ
เมาไฟ ประมาณนี้
ก็เป็นกำลังใจให้นายช่างนะครับ ช่างไฟนะครับกำลังทำนะครับ ต่อสายไฟนะครับ เดี๋ยวเราคอยดูผลงานนะครับ ผลงาน
มาร์คตีมันไว้มาร์คตีมันไว้นะ
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ